สถานการณ์น้ำที่ผุดขึ้นจากท่อระบายน้ำและมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องที่บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาออกหน้าอาคาร Energy Complex กระทรวงพลังงานซึ่งภายในเป็นที่ทำการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหรือศปภ.ตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ส่งผลกระทบให้การสัญจรเข้าออกศปภ.และการเดินทางของประชาชนที่ต้องโดยสารรถสาธารณะที่ป้ายรถเมล์หน้าปตท.เป็นไปอย่างยากลำบาก
ทางลงทางยกระดับดอนเมืองโทเวนะคะถือว่าเป็นมาตรการหนึ่งซึ่งจะเป็นทางออกในการสัญจรเข้าออกอาคาร Energy Complex ของศปภ.นะคะซึ่งขณะนี้กรมทางหลวงได้มีการเร่งสร้างทางภายในด้านหลังของดิฉันนี้เพื่อเป็นทางเชื่อมนะคะในการเดินทางสัญจรเข้าออกและก็ย้อนสอนขึ้นทางโทเวได้นะคะเพื่อที่จะเดินทางเข้าออกยังสู่อาคารศปภ.ค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่าระดับการเสริมนี่นะคะมีตั้งแต่ระดับหนึ่งเมตรตั้งจนไปถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ได้มีการวางมาตรการออกแบบนะคะเผื่อว่าระดับน้ำอาจจะเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะให้ด้านหลังตรงนี้นะคะมีการเสริมหินคลุกไปจนสู่ประตูทางเข้าของศปภ.เลยทีเดียวค่ะ
ระยะทางกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรที่เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงใช้หินคลุกกว่า สามพัน คิวเสริมผิวการจราจรสูงตั้งแต่ หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรถึง หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรเป็นเส้นทางใหม่เชื่อมต่อจากทางลงดอนเมืองโทเวตรงข้ามด่านลาดพร้าวเข้ากับอาคารศปภ.กระทรวงพลังงานเพื่อใช้รองรับสถานการณ์น้ำใช้เป็นเส้นทางเข้าออกศปภ.ที่เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงยืนยันว่าจะเร่งสร้างให้แล้วเสร็จภายในคืนนี้เพื่อรับมือกับระดับน้ำที่อาจเพิ่มสูงขึ้นอีกทั้งยังมีเส้นทางเข้าออกด้านหลังของอาคารซึ่งเชื่อมต่อกับทางด่วนด่านกำแพงเพชรสองขณะที่บนอาคารยังมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถรองรับการปฏิบัติงานของศปภ.ได้
จะเหมือนดอนเมืองไหมก็คือจะย้ายไม่ย้ายพอถึงย้ายแล้วก็ย้ายไม่ทัน ตรงนี้เองมีการเตรียมแผนรองรับในงานตรงนี้ยังไงบ้างคะวิเคราะห์ยังไงบ้างคะ
ครับอย่าอย่าห่วงศูนย์นะครับอย่าห่วงศูนย์เลยห่วงพี่น้องประชาชนดีกว่านะครับ ศูนย์นี่ก็ ก็เออ มันเป็นมันเป็นกายภาพอะครับ ที่ย้ายได้ไปไหนมาไหนได้ฮะไม่มีปัญหา นะครับ ไม่ใช่ว่าศูนย์ต้องอยู่ที่นี่ ถ้าศูนย์ต้องย้ายไปเนี่ยทุกอย่างล่มจมหมดไม่ไม่เกี่ยว แต่ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยครับ ที่เรามีศูนย์นี้ไว้ก็เพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนศูนย์จะอยู่ที่ไหน จะมีศูนย์นี้หรือไม่มีก็ตาม ก็ไม่ใช่ประเด็นใช่ไหมครับ ประเด็นอยู่ที่ว่าจะแก้ปัญหาให้พี่น้อง ขณะนี้ครับ ก็ยังมีปริมณฑลที่หนักอยู่ แล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับ จะแก้ปัญหาอย่างไร
<laughs> ขณะที่กระทรวงพลังงานได้วางแผนเตรียมพร้อมรับน้ำล่วงหน้าร่วมเดือนด้วยการเสริมแนวกระสอบทรายริมกำแพงโดยรอบกระทรวง พร้อมใช้แผ่นเหล็กยึดติดกับกำแพงยาแนวด้วยซิลิโคนป้องกันน้ำซึมเข้าบริเวณภายในกระทรวงด้วยความสูงกว่า สอง เมตรอีกทั้งติดตั้งเครื่องสูบน้ำพร้อมใช้งานจำนวนมากโดยวันนี้ได้เริ่มใช้งานแล้วบางเครื่องในการสูบน้ำจากท่อระบายน้ำด้านในออกนอกอาคารส่วนด้านในอาคารได้ใช้แท่งเหล็กเชื่อมติดกับกำแพงเพื่อใช้ค้ำยันแรงดันน้ำหากมีการปรับตัวสูงขึ้นและใช้กระสอบทรายอุดท่อระบายน้ำป้องกันน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมภายในด้วย สัญญาณของสถานการณ์น้ำที่ศปภ.วันนี้ถือเป็นสิ่งที่ต้องจับตาและสะท้อนถึงบทบาทและการทำงานของศปภ.ซึ่งเป็นหน่วยบัญชาการน้ำของรัฐบาลอีกครั้งทั้งการตัดสินใจเลือกที่ตั้งที่อาจได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเพียงแค่เจ็ดวันกับสถานที่ใหม่รวมทั้งการบริหารจัดการน้ำที่ยังเป็นโจทย์ใหญ่รอคอยคำตอบจากรัฐบาลเบญจมาศวิถี Voice ที วี รายงาน